ไปต่อกันที่นักแสดงหนุ่มมิวศุภศิษฏ์นะคะคุณผู้ชมที่ตอนนี้ต้องบอกว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ หลังจากที่เขาได้ปล่อยซิงเกิลใหม่นะคะ เพลงสากลค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่า Spaceman นะคะ กระแสก็ปังสุดๆ จนสามารถทำให้เพลงของเขาเนี่ยพุ่งทะยานติดชาร์ตไปทั่วโลกเลยค่ะ ออกมาเปิดใจกับสื่อเป็นครั้งแรกนะคะ ถึงกระแสความปังสำหรับมิวศุภศิษฏ์ที่เจ้าตัวออกอาการปลื้มสุดๆ หลังได้มีโอกาสร่วมขึ้นเวที 2021 Asia Song Festival ที่ได้โชว์เพลงสากลภาษาอังกฤษ เพลงใหม่ Spaceman บนเวทีเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งมิวก็เผยว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่เปิดตัวปุ๊บเพลงติดชาร์ต iTunes ทั่วโลก ซึ่งก็เกินความคาดหมายของเขา ส่วนประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเจ้าตัวไม่ได้สนใจค่ะ มองว่าเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว เพราะว่ามุ่งมั่นอยู่ในงานเพลงใหม่พร้อมกับบอกว่าแอบเสียดายนะคะ ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับฮอนศิลปินต่างประเทศ แต่ว่าไม่ได้เจอตัว เพราะว่าติดสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ไปฟังเสียงมิวกันเลยค่ะ
ประทับใจแฟนๆ มาก ๆ จริง ๆ เพราะว่าอย่างตัวเพลง Spaceman ครับผมไอตัวชาร์ตที่ติดใน iTunes เนี่ยติดอันดับหนึ่งประมาณ 20 ประเทศได้ครับ แล้วก็มีติดอันดับในประเทศอื่นๆอีกเกือบ 40 ประเทศครับผมพอเราเห็นตัวอันดับที่ขึ้นมาแล้วว่าเราได้อันดับเท่าไหร่บ้างยังไงเนี่ยตื่นเต้นมาก ๆ ก็เป็นเพลงที่ produce แล้วก็ written by HONNE เลยครับผมก็ได้ HONNE เนี่ยเป็นวงของประเทศอังกฤษครับก็มาช่วยทั้งแต่งมาช่วยคุมร้อง แล้วก็มีส่วนร่วมใน MV ด้วยครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ติดตาม MV ในวันที่ 17 นี้ด้วยครับผมกำลังใจแล้วก็ความรักที่ทุกคนคอย support ผมเนี่ยมันทำให้ผมมีวันนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ